ตู่พารวยนะคะ
สวัสดีค่ะ FC ค่ะสวัสดีนะคะเด้อ FC โกพารวย มนทการพารวย มียักษ์ส่องเหรอ
จี๊ดพารวย
จี๊ดพารวยค่ะ
แล้วก็ทีมงาน
แล้วก็ทีมงานเนาะค่ะเนาะน้องไม้ไฟแรงน้องกีดพารวย มาจากเมืองนอกใหม่ๆสดๆร้อนๆพี่น้อง FC ค่ะ จ้ะมื้อนี้เจตู่สิมาเว้าเรื่องความฝันสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ จาก FC มนทการขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่โทรเอ้ยที่ถามหาเจตู่เนาะค่ะเนาะจ้ะที่ถามหาความฝันเจตู่เนาะค่ะ มื้อนี้เจตู่ว่าสิมาภาพ FC มาสะเดาะเคราะห์แล้วมาเอาความฝันน้องแฮมเนาะแต่เพิ่นมาเอาความฝันเจตู่ก่อน ฝันดีพี่น้อง ฝันว่าไปงานศพ ไปงานศพเข้าเจ้าบ้านใดบุเข้าเจ้าเป็นงานศพบัดที่นี่ ไปร่วมงานศพเพิ่นกองเพิ่งกองบักง่ายเลยบัดที่นี่เผานี่คนเข้าเจ้าวานกันละพึกนี่คนหุ่มไปเก็บกันละพึก แตกบึ้มบึ้มแล้วกาเจตู่ก็เฮ็ดทายทำรายการอยู่คือกัน แต่ว่าเพิ่นหังอยู่อั่น มีคนใส่ผ้ากระเตียว ใส่ผ้ากระเตียวแล้วก็ใส่ แบบเสื้อแบบเป็นสังวาลแม่พี่น้อง เขาเจ้าพากันล่ำกันถวายเจตู่กะว่าคือคนสมัยเก่านี่ละ แต่บัดนี้ที่ว่า อายุของเพิ่น อายุของคนตายเด้อพี่น้องเด้อ อายุของคนตายเจตู่เขียนมาแล้วเด้อยู่ไสล่ะเดี๋ยวเด้อ อายุของคนตาย196 ปี จ้ะอายุของคนตาย196 ปี แล้วก็บ้านเลขที่ของคนตาย537 537/13พี่น้อง คนตายแล้วจ้ะเด้อสำหรับเลขอายุเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ภายในกลับมาจากงานศพเจตู่ฝันว่ารถเจตู่คันเนี่ย จอดอยู่กลางน้ำ เหลือแต่น้ำสีท่วมพี่น้อง เหลือแต่น้ำสีท่วม เจตู่ก็เลยเอิ่นใส่ผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นยืนอยู่ ก็เลยว่า เอาหมูเจ้าคือเอารถข่อยไปไว้กลางน้ำจังสั้นข่อยสิขี่ได้บ่หมูตูบ่กล้าติดเคียงย่านเคียงมันพังว่าซั่นว่า ก็เลยว่าเอาเราเฮ็ดจังใดบัดนี้รถอยู่กลางน้ำฝนตกมามันสิเฮ็ดจังใดเพิ่นก็เลย บัดที่นี่เพิ่นก็เลยบอกว่าจอดไว้หันละน้ำบกจังไปเอาเจตู่ก็เลยว่าห้วยจังสั้นบ่ได้ดอกข่อยสิบ่มีรถขี่ก็เลยเอิ้น ปู่เอารถขึ้นมาให้แน่ว่าซั่นบอกเพิ่นนะปู่เอารถขึ้นมาให้แน่ บัดนี้พี่น้องรถคันบักใหญ่เนี่ย ปีนขึ้นมาเลยคือจังน้ำนี่ซัดขึ้นมาแล้วปีนบึบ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 ขึ้นมาแล้วก็ล้อสีฟ้าเปิงเงืองอยู่ข้างเกตูน่ะล้อสีฟ้าขึ้นจ้ะ ล้อสีฟ้าเปิ้งเงืองขึ้นแล้วก็มีผู้เฒ่าแม่ยิ่งผู้หนึ่ง มีผู้เฒ่าผู้ยิ่งผู้หนึ่งเพิ่นเดมือเข้าไปไปจับทะเบียนรถเจตู่นี่ล่ะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ปีนรถบึบขึ้นจังซี่เลยเจตู่บอกอย่าไปดึงจังซั่นเด้อแม่นสีรถสีถลอกเพิ่นเลยว่าเอ้ากูสิปีนให้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยสอดมือเข้าไปแล้วเพิ่นเลยปีนบึบลงเลยเจตู่เลยมั่นใจ เลข59นี่มันเป็นเบอร์โทรศัพท์เจตู่เนาะ059เจตู่ว่าเลขชุดนี้จะมาลางแต่ว่าเลขบนเจตู่ว่าจะมาโตทะเบียนรถ เพราะว่าเลขทะเบียนรถของเจตู่นี่ตรงกันกับเลขอายุของคนบ้านเลขที่ของคนตายเด้พี่น้องจ้ะ แต่ว่าก็ต้องขึ้นแต้มลดแต้มเด้อพี่น้องเด้อจังสีได้จ้ะเพราะว่าสำหรับความฝันเจตู่เนาะพูด FC ที่อยากรู้จักเนาะจ้ะ แล้วพี่น้อง FC ที่ว่าอยากจะรู้จักว่าเจตู่ซื้อเลขตัวใดเจตู่ซื้อตามทะเบียนรถจ้ะ ทะเบียนรถแล้วก็เจตู่ก็จะนัก91เด้อค่ะ9181ค่ะ แล้วก็นี่ที่เจตู่ สำหรับเจตู่ฝันเทิงปูมาบอก เห็นตัวเลขปะ
โอ้ยยิงจะเอาลงมานี่
สำหรับเจตู่ฝันเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ ตัวเลขชุดนี้ล่ะค่ะพี่น้อง มักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะแต่เจตู่จะนัก91เนาะค่ะเนาะ91บ่ได้เขียนลงเนาะค่ะ91ไม่ได้เขียนลง เพราะว่าย่านมันหลายโตพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ592 597มาตรงกันกับเลขถูกพระอาจารย์พอดี <laughs> อัน35 25นี่ ตัวนี้นี่เอามาเสี่ยง อยู่วัดดงนาเพื่อนเห็นอยู่ต้นตะเคียน นี่จ้ะตัวนี้ของปู่พิบูล25เลขปู่พิบูล จ้ะ35นี่เลขต้นตะเคียนเอามาเสี่ยงเนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝันว่าได้ไปงานศพค่ะ เจตู่เลยว่าเลขอาจจะมา หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้อง FC ค่ะจ้ะ หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเพื่อว่ามีโชคมีหมานเนาะค่ะเนาะถ้าบ่มี เฮาก็อาจสิได้โตอื่นเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าบ่มักก็เลี่ยนผ่านเด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มักถ้ามักก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะจ้ะ เอาสำหรับคลิปนี้เจตู่ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะต่อไปเฮาสิได้ไปฟังความฝันน้องแฮมกับเจจินดาเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ สาธุสาธุค่ะลำลำรวยๆถูกหวยกันสุขคนเด้อพี่น้องค่ะ